ขอเติมไมค์พี่หน่อย
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู aiwa กันนะฮะ เดี๋ยว aiwa รุ่นไหนนะที่แบบว่า อ่า มีราคาพิเศษ
อ่ะตัวนี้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 
อันนี้คือ คือรุ่นเก่า
รุ่นเก่า
ใช่ไหมแล้วก็มีรุ่นใหม่
แต่ยังเสียงดีเหมือนเดิมใช่
รุ่นเรียกว่ารุ่นขายดี
รุ่นขายดี
ขายโคตรดี อย่างนี้ดีกว่า ยิ่งกว่าขายดี มันเกินคำว่าขายดีไปแล้ว รุ่นนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยคนเขาซื้อไปอะไรนะคาราโอเกะต่างจังหวัดไปโอ้โหแบบแถมไมค์เท่าไหร่สองตัว
ใช่ แถมไมค์สองตัว
ดีๆเลยนะฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่ารุ่นโคตรดี
รุ่นโคตรดีนะคะ
โคตรขายดีนะ มันเกินคำว่าขายดีไปแล้วนะ แล้ว
ลองฟังรุ่นโคตรขายดีก่อนไหม
อ่าได้ได้โคตรขายดี
อ่า ไหนไหนอ่ะเดี๋ยวหนูอธิบายอีกทีก่อน
รุ่นนี้คือ คือยังไงนะ มันคือไม่มีแล้ว
มี
อ๋อมี
มียังมีเหมือนเดิม
ยังมี
ยังมีเหมือนเดิมแต่เขาแค่เพิ่มรุ่นขึ้นมา
อ๋อ เพิ่มรุ่นใหม่เข้ามาแต่รุ่นนี้ก็ยังมี
ใช่แต่ถามว่ารุ่นนี้คนยังซื้อไหมซื้ออยู่
อ่า
เสียงเบสดีอะไรดีลูกเล่นของเขาเนี่ยจัดเต็มหนูเปิดก่อนนะคะ
อ่าฮะ มีแบตในตัวนะฮะ
นะคะ
ก็คือมีสองสีนะ
ใช่ค่ะสี rose gold กับสีทอง
อ๋อ
ขายดีมากๆก็สีทองเงี้ยค่ะ
นี่นะฮะ
อ่า
ก็คือ aiwa แท้เลยนะฮะก็คือว่าเป็นตัวแทน
ของแท้หนูไม่ขายของปลอมใช่ค่ะ
มีใบเรียบร้อย อยากดูใบมาได้เลย ใบแต่งตั้งตัวแทน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
อ่าอ่าตัวนี้นะคะ aiwa เนี่ยเขาจะเหนือกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเขาสามารถอัดทั้งเสียงร้องและเสียงเพลงที่เราเปิดในบลูทูธเข้าไปในแฟลชไดรฟ์ได้
อืม
นะคะเขามีคู่มือที่เป็นภาษาไทยมีรูปทุกอย่างให้หมดเลยเราสามารถทำเองได้หมดเลยทุกอย่าง
อ่า
นะคะ aiwa จุดอ่าอันนี้เป็นเดี๋ยวกันนะคะอันนี้อันนี้คือ ไมค์ พี อาร์ ไอ ก็คืออ่าเปิดเพลงพูดไมค์เสียง drop
อืม อ่า
หยุดพูดเสียงขึ้นอ่า
เสียงขึ้น อ่า
อันนี้คือตัดเสียงดนตรีออก
อ่า
แต่ aiwa จะตัดได้ดีกว่าที่สุดอ่าตัดเสียงคนร้องออก
ได้ดีกว่า ได้เนียนกว่า
ใช่อันนี้สี่เหลี่ยมจุดๆนี่คืออัดเสียง
อัดเสียงได้ด้วย
ใช่อัดเสียงที่ที่เราเปิดจากบลูทูธ
อืม ตอนเราร้องเพลง
ใช่แล้วเราเอาแฟลชไดรฟ์เสียบ
เอาไว้ฟังเอง
แล้วเราก็ร้องเพลงเลยอัดเสียงร้องได้เลย
ทั้งเสียงร้องทั้งเสียงดนตรี เข้าไปเลย
เข้าเลยใช่
ที่เราตอบกับมือถือร้องคาราโอเกะไป
ใช่เลย
โอ้โห อัดได้ด้วย
เอฟเฟกต์ใหม่
เอฟเฟกต์ใหม่
อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์ใหม่
อ่า
นะคะส่วนอันนี้แหลมแหลมเสียงเบสเสียง
อ่าปุ่ม
echo ไมค์ delay ไมค์เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ใหม่แหลมเสียงเบสเสียง echo ไมค์ delay ไมค์แหลมไมค์เบสไมค์ volume ไมค์และกีตาร์กีตาร์จะมีช่องเสียบด้านหลังด้วย
อ่า มีช่องเสียบกีตาร์ให้ด้านหลังด้วย โอ้แจ๋วเว้ยอืม เนี่ย
ไมค์กีตาร์
อ่า โดยเฉพาะเลยนะ
U ยู เอส บี
ฮะ
การ์ด อันนี้ เอ ยู เอ็กซ์ คือต่อคอม เอ ยูเอ็กซ์
อ่า
ต่อคอม อันนี้เป็นช่องไลฟ์
คอมได้ด้วย ฮะ
ช่องไลฟ์คืออัดทำคลิปลง YouTube อย่างเงี้ย
ได้ด้วย
ทำได้
เฮ้ยอ่ะ
คู่มือเขามีบอกหมด
ฮะ
มอนิเตอร์นี่คือ line out
ฮะ
อ่า
อืม
นะคะ ส่วนเสียง sub bass มีช่องออกด้านหน้า ใต้นี้นะคะ คือเสียง sub bass มีช่องอยู่ใต้นี้
มีซับออกทางนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคเลย
แล้วส่วนตัวนี้คือ อี คิว นี่คือ indoor outdoor ดูเอทำให้ดู
ฮะ
กด อี คิว indoor outdoor
มี อี คิว ด้วย
ใช่ค่ะ
โหมีหน้าล่ะทำไมถึงโคตรดี
ใช่ค่ะ
โคตรขายดีปรับเสียงเป็น อี คิว ได้ต่างหาก
ได้ค่ะ
Outdoor sound effect.
outdoor outdoor
โอ้โห กว้างโอ้โหโอ้
อันนี้ outdoor แล้วก็
โอ้
indoor
นะ
กดกดข้างๆนี้นะคะ
อ๋อตรงนี้
Indoor sound effect.
อ่า indoor
เสียงแน่นขึ้นโอ้โหนะแล้วก็มีปุ่มปรับเสียงแหลมเสียงทุ้มอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหไมค์ต้องลองไมค์อย่างนี้
ลองไมค์ค่ะ
มีกล่องนี้ให้ใส่เลย
มีกล่องใส่ไมค์ให้
อันนี้คือเท่าไหร่ฮะ
อ่าปกติราคาศูนย์มันจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าประมาณนั้นใช่
หนู หนูให้อยู่ แปดพันเก้าร้อย หนูส่งให้ฟรี ไม่เอา แปดแปด
แปดพันแปด
แปดแปด เอามา มาแปดแปด
โอ้ จากเก้าพันกว่าบาทคือราคาที่อยู่หน้าห้างหน้าศูนย์ที่เขาขาย
เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้ารุ่นนี้ใช่ประมาณนั้นแหละเก้าพันกว่าบาทเหลือแปดพันกว่าบาทเองแปดพันแปด
จัดให้ปกติเมื่อสมัยก่อนตอนนั้นปรับให้แปดแปดแปดพันเก้าเก้าสิบ
อ่า
แปดพันเก้าวันนี้แปดแปดอ่ะ
แปดพันแปดร้อยบาทส่งฟรีด้วย
อ่ะ ส่งฟรี
ได้ไมค์ด้วย
ได้ไมค์ด้วย
ไม่ตัดอะไรเลย
ไม่ด้วย
อ๋อมาเอาที่ร้านรับบัตรเครดิตด้วย
รับค่ะ
โอ้โหโอ้โหสุดยอดนี่นะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบ ทดสอบนะคะ
โอ้โหเสียง
อันนี้คือเสียงไมค์นะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ อันนี้อีกเสียงหนึ่งโหลเลิศ
โอ้โห
Reverberation mode.
สวัสดีค่ะ นี่คืออีกเสียงหนึ่ง
นี่เสียงหนึ่ง คือสามารถเลือกเสียงไมค์ได้อีก
เลือกเอฟเฟก ต์ได้
The MIDI mode.
โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คืออีกเสียงหนึ่ง
อันนี้เหมือนธรรมดาเลย
อันนี้ธรรมดา อันนี้โหมดที่เขาเอาไปสอนหนังสืออีเวนต์
อ่า อันนี้คือ original ว่างั้นเถอะ
ใช่นะคะ
Profession mode.
สวัสดีค่ะ นี่เริ่มมีเอฟเฟกต์
โอ้โหเสียงดีนะ
นะคะ
หวานขึ้น
ตัวนี้ก็ยังขายดีคือ
นะฮะ
คืองบไม่ถึงหมื่นอะแต่ได้ขนาดเนี้ย
เออ ได้ aiwa ด้วย
aiwa ด้วย
แปดพันแปด
ใช่ค่ะ
คุณ คุณขายอย่างนี้เขาไม่ว่านะ
หนูก็เกือบเกือบโดนกันเหมือนกัน
<laughs> อ่า ไม่เป็นไรเนาะ การตลาดใช่ป่ะเพราะว่าต้นทุนคุณซื้อเยอะ
ค่ะ
ได้มาเป็นได้มาเป็นล็อตๆ
ใช่ค่ะ ใส่ชาร์จ
โอ้โห
ชาร์จ
แล้วก็มีคู่มือภาษาไทยอะไรส่งให้เลย
มีมีมี
มีรับประกันจาก E-Mart เลย
มีรับประกัน E-Mart ไอวง aiwa มีหมดเลย
มีรีโมทด้วย โอ้โห
คืออีโมดรีโมทเนี่ยก็คือเป็นอารมณ์ว่าวิดวิววิดวิวอะไรได้หมดเลย
ฮะ
นะคะ
เพิ่มปรับเสียงได้หมด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสิอันนี้อัดเสียง
อืม เลือกเพลงได้ด้วยอะไรได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็มีมีฟังก์ชันเสียงเล็กเสียงน้อย เสียงโดเรมี่เสียงโดเรมอนอะไรพวกนี้ได้หมดเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงเสียงเสียงแปลกๆอะค่ะเอฟเฟกต์เสียงอะค่ะ
อืม เอฟเฟกต์ อ่าเสียงเอฟเฟกต์ ตุ้งแงงตุ้งแงงอะไรเงี้ยนะ
แต่ต้องใส่ถ่านแต่หนูไม่มีถ่าน
อ่า ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร เนาะ โอ้โห เนี่ย มาลองได้ มิน่ามาขายดีขนาดนี้
ขายดีมากขายดีจริงๆ
โอ้ แล้วที่นี่ แปดพันแปด เองนะ
ใช่ค่ะหนูให้แปดแปดค่ะ
โอ้ แล้วมีอีกหลายตัวเลยนะ เนี่ยเลย เป็นชั้นเลยนะฮะ
หนูเพิ่งให้กันครั้งแรกนะคะ
ไอ้ว่านี้ เป็นหมดเลย อ่า
นี่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ
อ่า ยังมีอีกหลายตัวไหม
มีมีหนูมีเป็นร้อยค่ะนี่ค่ะ
ยังได้อยู่นะเขาเขายังไม่เริ่มผลิตนะ
ไม่มารับประกันไอว่า
นี่ นี่นะฮะ จากศูนย์เลยนะ แต่ว่ามาส่งคุณได้
ได้
ถ้าเกิดมีปัญหาฝากส่งได้
มาที่หนูเลย
เจ็ด เจ็ดวันเปลี่ยนให้อะไรแบบแบบนั้นเลย
คือใช่ค่ะมาหาหนูดีกว่า ซื้อซื้อซื้อที่หนูมาหาหนูดีกว่าหนูหนูดูแลให้
อ่าแล้วเดี๋ยวคุณส่งให้ ปปีหนึ่งเลยเหรอฮะ
มีคู่มือค่ะ ปีหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้โห นี่มีคู่มือภาษาไทยด้วย
มีคู่มือภาษาไทยมีหมดทุกอย่างค่ะ
อ่าโอ้โห
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราเล่นไม่เป็นเลย เป็นแน่นอนหรือดูในรีวิวก็ได้
ฮะ
ใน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 ร้าน E-Mart ก็มีรีวิวจ่าเบียร์เขาจะรีวิวไว้
อ่าใน ใน YouTube
ใช่ค่ะ
YouTube E-Mart
ใช่ค่ะ
ใช่ เพราะว่าจะชอบรีวิว มีตัวไหนมาใหม่จะรีวิวหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วิธีใช้อะไรเข้าไปดูได้เลยเลือกดูได้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ ฝากเข้าไปติดตามด้วย
ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
นะ เป็นหมื่นแล้วนะ เออ นะ อ่า YouTube E-Mart นะฮะ E-Mart เลยตรงตรงตัวเลย
มาด ค่ะ
ค้นไปใน YouTube เจอเลย
ค่ะ
E-Mart นะฮะ
ค่ะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมด
ใช่ค่ะ
บางเจอเจอคลิปผมด้วย <laughs> ของผมก็ E-Mart เหมือนกัน เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ E-Mart เต็ม YouTube ไปหมดแล้ว นะ
มีสองไม้นะ
อ่ะแล้วมันต่างกันยังไงสีส้มกับสีดำอ่ะ
ก็ข้างซ้ายกับข้างขวาเขาทำแค่ว่าคนคนคนละคลื่นกันให้เห็นว่า
คือ อ๋อ เดี๋ยวหยิบผิดหยิบถูก
คน ใช่คนคนละคลื่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จะได้นี้ได้ จะได้แบบว่า
ลองต้องจับดูไมค์ดีนะอ่าใช
โอ้ น้ำหนักดีนะ แบตใน่ตัวใช่ไหมฮะ หรือเปล่าหรือว่าต้องใส่ถ่าน
ใช่ค่ะ แบตแบตในตัวค่ะรุ่นใหม่ต้องต้องแบตในตัวเท่านั้นค่ะ
แบตชาร์จใช่ไหม แบตชาร์จนะ
ค่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปฟังเพลงนี้ นี่นะ ฟังเพลงอย่างนี้ก็ได้นะ ได้หมด โอ้โห นี่เสียงนุ่ม แปดพันแปดร้อย บาทนะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะ แปดพันแปดร้อย บาท
คิดสดๆจริงๆเมื่อกี้นี้เลยนะคะ
อ่าเมื่อกี้เลยนะฮะ ทุกสีนะ สีทองได้ด้วย นะ มี มีกี่สีฮะ สองสีแค่นั้น
สองสีรุ่นนี้มีสองสีค่ะ
แต่ว่ามีหลายตัวนะ
มีค่ะ
เอาไปได้เลย ตอนนี้มีรอ รอออเดอร์อยู่หลายตัวนะ ต่างจังหวัดส่งฟรีด้วย
ส่งค่ะ
ราคานี้นะฮะ
แล้วหนูจะมีการ test สินค้าออกก่อนส่งนะคะ
ฮะ
ไม่ใช่หยิบปุ๊บส่งปั๊บเลยไม่ใช่เรา test ให้ก่อน
อ่า ทุก เอาหยิบจากกล่องมา test ให้เลยทุกตัว
ใช่ค่ะ
โอ้ เสียงก็เพราะนะฮะ เสียงนุ่ม
ตัวนี้หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะคะ
ร้อยยี่สิบวัตต์นะฮะ แยกทิศทางด้วยนะ
เรียกว่ารุ่น Enigma Pro ค่ะ
อ่า เป็นสเตอร์ด้วยนะ แยกทิศทางด้วยนะ
ใช่ค่ะแยกค่ะ
ใครบอกว่าลำโพงบลูทูธเป็น mono นะฮะ นี่ ชัดเจนเลยนะฮะ
สเตอร์ค่ะ
สเตอร์นะฮะ มีลำโพงสองตัวตรงนี้นะ แล้ว sub อยู่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม แยกซ้ายขวานะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรุ่นใหม่กันดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้นะ
คราวนี้เราก็จะมารุ่น